เข้าสู่ช่วงข่าวสังคม Social News แล้วค่ะ เราไปดูเรื่องของข่าวสังคม In Trend ที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่อง In Trend ต้องพูดถึงย่านรามอินทราและใครก็จะรู้จักกับ
ครับ อืม
Crystal Design Center ล่าสุดค่ะ Fisher and Paykel
ครับ
ก็เป็นเครื่องครัวไฟฟ้าระดับพรีเมียม ซึ่งนำเข้ามาจากประเทศนิวซีแลนด์
อืม ครับ
มาขายอยู่ในเมืองไทยนะคะแล้วจนกระทั่งจะมาตั้งฐานผลิตในเมืองไทยค่ะ เราไปชมกันค่ะ
บริษัททีมแสง สองพัน จำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่ภายในครัวเรือน Fisher and Paykel เดินหน้ารุกตลาดฐานลูกค้าใหม่ เปิดตัวโชว์รูมเครื่องใช้ไฟฟ้าหรูระดับพรีเมียมแห่งแรกในประเทศไทย พร้อมเล็งสาขาขยายต่อเนื่องอีก ห้า แห่งทั่วประเทศ ตั้งเป้าดันยอดขายปีนี้เพิ่มขึ้น สองพัน ยูนิต รวมมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท แบรนด์ Fisher and Paykel นับว่าไม่ใช่ผู้เล่นหน้าใหม่ในตลาดไทย ที่ผ่านมา บริษัทได้สิทธิ์นำเข้าแบรนด์นี้จากนิวซีแลนด์มากว่า เจ็ด ปีแล้ว แต่เน้นทำการตลาดโดยใช้กลยุทธ์ขายตรง ออกบูธตามงานแสดงสินค้า และจัดจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าชั้นนำต่างๆ มากกว่า ล่าสุดได้เลือก Crystal Design Center เลียบทางด่วนรามอินทรา ศูนย์รวมนวัตกรรมการดีไซน์และของตกแต่งบ้านที่ทันสมัย เป็นสถานที่ตั้งโชว์รูมผลิตภัณฑ์ Fisher and Paykel แห่งแรกในประเทศไทย ภายใต้ชื่อ Bangkok Experience Center
Bangkok Experience Center ในสาขานี้สาขาแรก เรามีเป้าหมายที่จะสร้างอีกห้าสาขา สาขาที่สองคือเกิดขึ้นที่ภูเก็ตในภายในปีนี้ แล้วก็ที่หัวหินนะครับ แล้วก็ที่สุราษฎร์ธานีที่เกาะสมุยหลังจากนั้นก็ที่เขาใหญ่ก็มีการเจริญเติบโตทางด้าน สินค้าประเภท built-in นะฮะตู้เย็น oven hood hob ซึ่งมีการก่อสร้างหมู่บ้านในระดับราคาพิเศษเป็นกรณีพิเศษเนี่ยเราก็จะมีโชว์อยู่ที่ นครราชสีมานะฮะแถวบริเวณเขาใหญ่นะฮะเราได้ ซื้อพื้นที่ไว้ประมาณสองไร่แล้วนะเพื่อจะสร้างเป็นของเราเอง นะตรงปากช่องนะครับปากช่องครับ
ขอแสดงความยินดีกับ Fisher and Paykel ด้วยนะคะที่มีเครื่องครัวที่มีคุณภาพ ดูแล้วแข็งแข็งแรงนะคะเพราะว่า เป็นเป็นอะไรที่น่าใช้ ดูแล้ว เหมือนกับเฟอร์นิเจอร์ อย่างหนึ่งซึ่งใช้ประโยชน์ได้เต็มที่เลยเมื่อกี้ดูเห็นท่านทูตทำบอกว่าสามารถเก็บอาหารได้ได้นานก็ดีเราไม่ต้องไปบ่อยๆนึกจะทำอะไรก็เอาออกมาเพราะว่าสำหรับคนที่ทำอาหารไม่ไม่เป็นก็จะเป็นคราวนี้แหละ
มีความยินดีว่าที่ว่าเราได้มีทางเลือกใหม่เกี่ยวกับเครื่องครัวของ Fisher and Paykel นะฮะที่จะเข้ามาเป็นเป็นตัว เลือกระหว่างอเมริกัน อังกฤษ ญี่ปุ่น ซึ่งส่วนมากตอนตอนนี้เราใช้ของญี่ปุ่นอยู่ ก็มีทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งของประเทศนิวซีแลนด์ที่จะเข้ามาให้เราเลือกใช้ได้ แล้วก็ คุณภาพของพวกนี้จะต้องแข่งกันอยู่แล้ว เราจะได้ของดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะผมก็คิดว่าคนไทยเนี่ยโชคดีที่มีอะไรได้เลือกเยอะๆครับ
ผลิตภัณฑ์ของ Fisher and Paykel มีจุดเด่นคือใช้ อิริเดียมสแตนเลส เป็นวัสดุในการผลิต จึงมีความแข็งแรง ทนทานต่อการขีดข่วน และมีความสวยงามอันเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของผู้ผลิต ผสมผสานอย่างลงตัว ด้วยดีไซน์สวยงาม กับเทคโนโลยีล้ำสมัย ที่ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ให้ง่ายต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ผู้บริโภคสามารถสัมผัสประสิทธิภาพการใช้งานได้จริงของผลิตภัณฑ์ Fisher and Paykel ได้ที่โชว์รูม ซี ดี ซี เลียบทางด่วนรามอินทราได้แล้วในวันนี้ค่ะ
มาถึงเรื่อง In Trend อีกเรื่องหนึ่งจาก Thailand Tatler ค่ะ Thailand Tatler ที่เป็นนิตยสารภาษาอังกฤษ
ครับ อืม
สำหรับแวดวงสังคมไฮโซเล่มแรกของเมืองไทยแล้วก็ติดตลาดฮอตฮิตมาจนถึงปัจจุบัน
อืม ครับ ครับ
ล่าสุดเปิดตัวคู่มือนักชิมเล่มที่ สิบเอ็ด แล้วค่ะ ต้องไปชมกันเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศงานเปิดตัวหนังสือเล่มนี้กันค่ะ
นะครับ ครับ
Thailand Tatler นิตยสารแวดวงสังคมคนดังภาษาอังกฤษเล่มแรกของประเทศไทย เปิดตัวหนังสือ Thailand Best Restaurant สองพันสิบเอ็ด คู่มือนักชิมเล่มที่ สิบเอ็ด ซึ่งได้รวบรวมร้านอาหารชั้นนำ รวมถึงร้านที่เปิดใหม่ สองร้อย แห่งในกรุงเทพ และเมืองท่องเที่ยวชั้นนำของประเทศไทย อาทิ ภูเก็ต สมุย พัทยา หัวหิน และเชียงใหม่
ร้านอาหารแต่ละร้านเนี่ยนะคะเราจะวัดใน สี่ หัวข้อใหญ่ๆนะคะคือสถานที่นะคะ คุณภาพของอาหารนะคะไวน์ที่มีเสนอนะคะแล้วก็แน่นอนการบริการของพนักงาน ซึ่งนั่นเป็นสี่ประเด็นที่สำคัญที่สุดตอนที่เราจะต้องมาพิจารณาตอนเราเลือกที่จะไปร้านอาหารต่างๆนะคะ
ห้องอาหาร Bright Sky เราเปิดมา ห้า ปีแล้วนะคะ แล้วก็ คือโรงแรมเราเปิด ห้า ปี แต่ว่าห้องอาหารเนี่ยเราเปิดมาแล้ว สี่ ปี คือด้วยที่ เรา ได้ลูกค้าหรือว่าการบริการด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณภาพของอาหารด้วย แล้วก็วิวที่สวยในในใน center ของเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยเช่นเดียวกัน
ร้าน Prime นะคะเป็นร้าน Steakhouse นะคะของโรงแรม Millennium Hilton กรุงเทพค่ะ ที่เราติดหนึ่งใน หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้านเนี่ยก็เป็นเพราะว่าคุณภาพของอาหารเราตามชื่อนะคะ Prime ก็คือทุกอย่างเนี่ยคัดสรรมาเป็นอย่างดีเป็นที่สุดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อหรือว่าเอ่อเครื่องปรุงทุกๆตัวนะคะที่เราเสิร์ฟให้กับลูกค้าค่ะแล้วก็ ทุกๆปีเนี่ยเราก็จะได้ติดหนึ่งอย่างปีนี้นะคะเราได้หนึ่งในสิบเก้าด้วย
ห้องอาหารจีนลกวาหินของโรงแรมโนโวเทลกรุงเทพสยามสแควร์เนี่ย ติดในงานได้ได้รับการคัดเลือกเป็น Best Restaurant Award นะคะสำหรับประเภทห้องอาหารจีน ปีนี้ก็เป็นปีที่ สิบ แล้วค่ะ ก็ติดมาตลอดทุกปี อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยเมนูเด่นของร้านนะคะ ถ้าเป็นมื้อกลางวันเนี่ยเราก็จะโดดเด่นในเรื่องของดิ่มซำมื้อกลางวัน
คู่มือนักชิม Thailand Best Restaurant สองพันสิบเอ็ด จัดพิมพ์โดยบริษัท Blue Mango Publishing จำกัด ซึ่งเป็นผู้จัดพิมพ์โฆษณานิตยสาร Thailand Tatler และยังเป็นส่วนหนึ่งในเครือ Asia Tatler ด้วย
มาถึงข่าวคราวการกุศลค่ะคุณนัทค่ะของทางสาวสวยสโมสรซอนต้ากรุงเทพคลับที่สามล่าสุดคลับที่สามเนี่ยเขาก็มีอายุครบรอบ
ครับ อื ม
ยี่สิบห้า ปี จัดปาร์ตี้ย้อนยุคแต่งกายย้อนยุคสวยงาม
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ปาร์ตี้เฉยๆนะคะ รายได้จากการจัดงานเนี่ยก็นำไปบริจาคช่วยเหลือการเปลี่ยนเลนส์ดวงตาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วยค่ะ ชมกันค่ะ
ฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีแห่งการก่อตั้งสโมสรซอนต้ากรุงเทพ สาม พนิดานิยมทรัพย์ ประทุมมาลักษณ์ จึงจัดงานเปิดโลกใหม่ให้ดวงตา เพื่อหารายได้ สมทบทุนเปลี่ยนเลนตาให้แก่ผู้ยากไร้ ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เพื่อสืบสานเจตนารมณ์ของทางสโมสร ในการสร้างสรรค์กิจกรรมสาธารณกุศล อันจะก่อให้เกิดประโยชน์แก่เด็ก สตรีที่ด้อยโอกาส รวมถึงทำนุบำรุงพระศาสนา พร้อมส่งเสริมจริยธรรม ศีลธรรมอันดี ให้เกิดขึ้นในสังคมไทย
เรายังจัดทำหนังสือ น้อมใจภักดิ์องค์ราชัน ซึ่งเป็นบอกเล่าถึงประวัติศาสตร์การแต่งกายของคนไทยว่ามีวิวัฒนาการมาแต่ในสมัยรัตนโกสินทร์ นอกจากจะมีประวัติศาสตร์การแต่งกายแล้วเราก็ยังมีแบบเสื้อโดยนางแบบกิตติมศักดิ์อีก แปดสิบสี่ ชุด เท่ากับพระชนมายุของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ปีนี้เป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจริญพระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษานะคะ เราก็เลยจะเปลี่ยนดวงตาทั้งหมด แปดร้อยสี่สิบ ดวงตา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ
ดิฉันภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่พวกเราซอนต้ากรุงเทพสามทุกคนก็ภูมิใจ ที่ได้สร้าง ให้ สิ่งที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ และเป็นประโยชน์กับผู้ยากไร้มาตลอด
งานวันนี้ทำได้ดีจัดได้ดีค่ะ แล้วก็สนุกสนาน แล้วก็แบบใส่เสื้อย้อนยุคนี่หาดูยาก ปกติเราไปงานก็แต่งตัวธรรมดา แต่วันนี้รู้สึกว่าทุกคนมีสีสันในการแต่งตัวย้อนยุค